กิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นการตรวจเชิงรุกนะคะ โดยมีหน่วยปฐมภูมิของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็สำนักงานสบส หน่วยบริการสุขภาพนะคะ แล้วก็ สาธารณสุขจังหวัดนะคะ แล้วก็สาธารณสุขอำเภอนะคะ ร่วมกันตรวจเชิงรุกนะคะ ในเขตชุมชนที่มีการแพร่ระบาดนะคะบังเอิญในพื้นที่ของตำบลบางยะแพรกเนี่ยหมู่ 18 นะคะ แล้วก็หมู่ 19 เนี่ยจะมีการแพร่ระบาดโควิดมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยุทธศาสตร์ของ ทางจังหวัดสมุทรปราการนะคะว่าตั้งแต่วันจันทร์และเรามีเรื่องของดีเดย์นะคะ ตรวจเชิงรุกทุกพื้นที่ที่เป็นจุดแพร่ระบาดนะคะ ส่วนในของอำเภอพระประแดงวันนี้เราทำวันที่ 3 นะคะ วันแรกทำที่ตำบลสำโรงกลาง เมื่อวานตำบลสำโรงนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทำที่บางยะแพรกนะคะ ยอด 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เกิน 10% จากการที่ทำตรวจ swab นะ เริ่มแรกเนี่ยเราทำ ATK ก่อนนะคะ พอทำ ATK เนี่ยถ้าใครขึ้น 2 ขีดเนี่ยเราก็ไปทำ RT-PCR
เด็กชายเทพธนพลครับ
เพื่อเช็คความแม่นยำอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ามีการติดในการที่ทำ RT-PCR แล้วเนี่ย
นายสุภามนัสว่องโพพัฒน์ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสนับสนุนสุขภาพนะคะ แล้วก็ กรมที่เรียกว่า ปฐมภูมิค่ะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรานำยามาให้นะคะ ก็จะเป็นมีทั้งยาฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็ยาฟาริพิราเวียนะคะ มาให้สำหรับคนที่เริ่มมีอาการเลยนะคะ โดยที่ว่าเราจะไม่รอให้เขาเข้าสู่ระบบการรักษานะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยทางสาธารณสุขอำเภอนะคะทางสสอเนี่ยหรือพื้นที่เนี่ยก็จะทำไปตามระบบอีกทีว่าใครใช้ระบบประกันสังคม ใครใช้ระบบบัตรทอง ใครที่อาการไม่มากอาจจะอยู่บ้าน โดยยาที่ได้รับมาก็คือยาฟาริพิราเวียเลยในวันนี้เลยนะคะ ก็คือเอายาไปรับประทานนะคะ ถ้าอยู่บ้านแล้วหายก็ถึงเวลาก็อาจจะไปเอ็กซเรย์ที่ปอดอีกทีนึงนะคะ เพื่อจะดูว่าปอดนะมีปัญหาไหมนะคะ ระบบการรักษาก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำระบบที่ว่าเมื่อเอาคนไข้หรือว่าผู้ที่เสี่ยงสูงเนี่ยนะคะมาทำ ATK แล้วก็มาทำ RT-PCR แล้วและได้ผลยืนยันว่าติดเนี่ยจุดที่ดีตรงนี้ก็คือว่าได้รับยากลับไปเลยค่ะ
ครับ
เราตรวจเชิงรุกเนี่ยวันนี้ไปเนี่ยนะคะ
เด็กชายธนดลว่องโพพัฒน์ครับ
500 หรือ 600 คนเนี่ยแต่ยอดที่ติดเชื้อเนี่ยไม่เกิน 30 นะคะ
เด็กชายธนดลครับ
30เนี่ยหรือ 10% เนี่ยอันนี้ถือว่าเราควบคุมได้ วันนี้เนี่ยเรามีการฉีดวัคซีนที่รพ.สต.อยู่เจริญด้วยนะคะ ว่าให้กลุ่ม 608 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังและคนที่ ต้องบอกว่าตั้งครรภ์12 อาทิตย์ไปแล้วนะคะ ก็สามารถมารับวัคซีนได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะทางอาจารย์ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อาจารย์หมอนะคะอาจารย์
นายสุชาติครับสุนทรภาคครับ
โกเมนะคะ ก็จะมาฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยท่านอนุทินชาญวีรกุล เราก็มานั่งวิเคราะห์กันแล้วว่า แล้วเราก็ดูตั้งแต่ต้นแล้วว่าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยไม่สามารถออกมารับบริการวัคซีนได้ ดังนั้นเนี่ยจะต้องให้คุณหมอนะคะโดยการใช้ระบบกลไกหมอสามหมอ
นายวิชาครับสมนาครับ วิชายาครับวรัญญาสุขโสชดาครับกลับบ้านได้ครับ
จะเป็นทีมที่ลงไปฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยติดเตียง แต่การที่จะให้ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องฉีดด้วยความเต็มใจ และได้รับการยินยอมจากต้องบอกว่าญาตินะคะ ต้องมีความยินยอมให้ฉีดเราถึงจะฉีดให้นะคะ ซึ่งเราทำอย่างเงี้ยเดินมากับอาจารย์เนี่ยมา3 วันแล้วค่ะฝ่าจะกลับเข้ามาที่พักก็ประมาณ 2-3 โมงทุกวันเลยค่ะ
คิวด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชมนะคะ
ใครที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะรบกวนฟังที่เรียกคิวด้วยนะคะ
เป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนนะคะ
ตอนนี้ถึงคิวที่ 41 42 ค่ะ
โดยเฉพาะญาติของเขาเนี่ย
43 ค่ะ 44ค่ะ 45 ค่ะ
ที่รอคอยวัคซีนอยู่เนี่ยเพราะว่า คนป่วยที่นอนติดเตียงเนี่ยสามารถติดโควิดได้นะ
วันนี้
เนื่องจากว่าคนในบ้านออกไปนอกบ้าน
ถ้าอยากได้หนังสือรับรองต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ
นะคะ ไปติดเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวนะทำให้เกิดการติดเชื้อสำหรับผู้ป่วยติดเตียงอัตรา
คิวที่ 51ถึง 50คิวที่ 51 ถึง 55 ค่ะลุงเข้าคิวด้านหน้าเลยค่ะ
การเสียชีวิตเนี่ย ผู้ป่วยโควิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็คนที่มีอายุมาก ดังนั้นเนี่ยการทำเชิงรุกในลักษณะ
สมจิตรุ่งเรืองครับสมจิตรุ่งเรืองครับกลับบ้านได้ครับ
การให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเข้าถึงวัคซีนเนี่ยจึงเป็นนโยบายอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลดอัตราการเสียชีวิตค่ะ